อันนี้คือแสนเด้บ่แม่นแสนสาหัสเด้บ่
เออเงินแสนนั่นแหละเอาคันคัน
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพอการใช้เด้อค่ะเด้อ
เอาอวยพรให้ลูกสาวกัน
อ่ะลงอีกแน่มันคือสูงแท้ ขอบคุณค่ะ
วันนี้ก็เป็นวันดีนะครับ วันที่ สิบสาม
ค่ะ
กรกฎาคมครบ สิบเก้า ปีของลูกสาวสามเกือบ สาม ปีแล้วเนาะอยู่น้ำกัน
แมนค่ะ
ที่เดินเข้ามา ก็ยังเหมือนเดิม วันนี้ก็ยังเหมือนเดิมและวันต่อๆไปเราก็รักกันเหมือนเดิมครับลูกครับ
ขอบคุณค่ะ ก็ยัง เหมือนเดิมค่ะ
เรามีความสุขมากๆสุขภาพแข็งแรง
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
สวัสดีจ้า สวัสดีแฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะค่ะเนาะสวัสดีแฟนคลับสาวน้อยลำเพลินโชว์สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่น้องอุ๋งอิงนะคะ แล้วก็สวัสดีแฟนคลับแม่บัวน้ำเด้อจ้า ชัยเดอะบัว JO2 Official ค่ะ เป็นจังไดเมื่อคืนนี้ม่วนซืนโฮแซวกันบ่พี่น้อง อยู่ที่มอขอนะคะ วันเกิดอีหลา มีภาพประทับใจเทิงเวทีเนาะอีหลาอีหลาประทับใจพ่อพ่อแม่แม่ที่ไปให้กำลังใจแล้วก็ประทับใจ มาลัย มาลัยแม่บัวว่ากะบ่แม่นเจ็ดแสนเนาะค่ะเจ็ดแสนเฉพาะของพ่อการชัย แต่ว่ามาลัย บ้านฮักต่างๆนี่อีกต่างหากนะคะ ที่เจ็ดแสนคือมาลัยไลฟ์สดพ่อการชัยพลังเงียบนะคะ แล้วก็ มีหลายๆกลุ่มพ่อพ่อแม่แม่หลายๆกลุ่มเพิ่นให้มาลัยอีหลาเนาะมีความสุขชื่นมื่นขึ้นไปเมื่อคืนนี้สำหรับของขวัญพิเศษจากพ่อโจกับแม่นุชก็คือพ่อโจให้เงินหนึ่งแสนบาทโอนเข้าบัญชีนะคะ แล้วก็ แม่นุชเนี่ยให้กำไรเอกำไรเนาะพี่น้องเนาะสิได้มีกำลีกำไรเบิดปีว่าสั่นพ่อโจว่ากำไรนี้สังเกตดีๆนะคะแม่บัวว่าแบรนด์ดังนะคะ กะไปสืบไปเบิ่งเอาเด้อเพราะว่าแม่บัวกับบ่ใครสันทัดแต่ว่าเห็นแต่ข้าเจ้าว่าเนาะยี่ห้อนี้มันดังมันแพงอยู่เด้อพี่น้องแม่นุชให้ของขวัญลูกสาวเมื่อคืนไม่ใช่ธรรมดานะคะ ของขวัญแม่นุชเมื่อคืนนี้แล้วก็ แม่บีกับพ่อนนท์ก็ให้เป็นแหวนทอง แหวนแหวนกระนา แหวนกะมีมีพอมีเพชรน้ำเด้อค่ะ พี่น้องค่ะแม่บัวกะว่าแม่นจังสั่นละ น่าจะสั่งทำให้ลูกสาวไว้นานแล้วแหละ แต่เพิ่นกะแกล้งลูกเบิดมือเมื่อวานนี่ แกล้งว่า บ่มีเวลาไปซื้อของขวัญให้อีหลาว่าสั่น เพิ่นก็เลยว่าบ่เอาก็ได้เพิ่นนะเพิ่นก็เว้าเนาะมือน้อยๆเพิ่นก็ปัดปัดใส่แม่บีนะบ่เอาก็ได้นะเป็นอะไรที่น่ารักพี่น้องค่ะ เห็นแล้วก็ อ่าเฮาเป็นเฮาเป็นผู้เบิงเฮาก็มีความสุขมีพลังบวกนะคะ เมื่อวานนี้พลังบวกล้นปรี ล้นอกล้นใจค่ะ พี่น้องคะลูกสาว ผู้งามคักเมื่อวานนี้งามพี่ดม พี่ดมกับพี่เจมส์บ่เฮ็ดให้ผิดหวังเลยค่ะ ตั้งแต่ชุดกลางวันมาจนทุกชุดกลางคืนนะคะ พี่น้องคะ ดู เบิงจังได้กะงามเบิงจังได้กะเป็นตาฮักตาแพงสิบเก้าปีบริบูรณ์ว่าซั่นแต่ก็มีคลิปสั้นๆ ที่เพิ่นลงกับพี่เจมส์เพียนโดมว่า เกิดพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้าว่าซั่นฟังไว้เด้อพี่น้องเด้อ แล้วแต่ดวงแล้วแต่ อันนี้ผู้ใดเนาะแล้วแต่ดวง แล้วแต่ชิ้น ผู้ใดสิ มีดวงมีบุญคู่กับอีหลาเนาะพี่น้องเนาะสิไป ฟังซ้ายหรือสิอยู่ฟังไทยกะ
คุณผู้มาอีกแล้ว
เลือกเอาเนาะค่ะเนาะพี่น้องคะ
นักเรียน
เฮากะม่วนกะซื่นกันมื้อนี้กะอีหลากะ
นักเรียนเข้าแถว
แถวตรง
สบายสบายอยู่ที่ บ้านหนองคูนะคะกะเย็นเย็นก็เดินทางเข้ากทมเนาะพี่น้องค่ะเพราะว่าจะมาพบกับพ่อพ่อแม่แม่แล้วก็
คุณผู้มาอีกแล้ว
นักเรียน
งานเปิดตัวภาพยนตร์คายอ้อ
นักเรียนเข้าแถว
เวทีใหญ่ที่ซีนีเพล็ก
แถวตรง
เดอะเอเมเจอร์ซีนีเพล็กเดอะมอลล์บางกะปินะคะนะคะ ผู้ใดมีตั๋วมีหยังกะ ไปพบไปพ้อกันเนาะสำหรับแม่บัวกะ จะเดินทางไปช่วงบ่ายๆเลยนะคะ กับยังบ่ฮู้ว่า หมองจอดรถจอดลาสิเป็นจังไดเพิ่นสิเก็บเฮาจังไดเนาะค่ะเนาะจังไปถามไปซักไปใส่เบิ่งเพราะว่ากว่าจะเราจะดูหนังจบก็ น่าจะสามสี่ทุ่มเนาะพี่น้องเฮาก็ต้องสอบถามเรื่อง ที่จอดรถให้เรียบร้อยนะคะเฮาจังสิบ่ได้ ถือค่าอัดค่าจอดรถเราจะได้ไม่ต้องจ่ายค่าจอดรถแพงๆแล้วก็ไปแล้วก็สืบเสาะดูก่อนนะคะพ่อพ่อแม่แม่ผู้ใดกะ ผู้ใด มีมีมีความคิดเห็นหรือว่ามีหม่องจอดรถหรือว่าจังไดกะ ลงมาในกลุ่มในเพจได้เด้อค่ะแม่บัวกะลำอ่านน้ำเบิงอยู่นะคะเนาะจังใดกะ แบ่งปันความรู้กันเนาะแม่บัวก็บ่ค่อยได้เข้าเมืองได้เป็น บ้านนอกอยู่ชายชายเมือง <laughs> ไม่ค่อยได้ออกไปไหนมาไหน ถ้าบ่แม่นลูกสาวก็บ่ค่อยได้ออกบ้านได้พี่น้อง ก็ในรอบยี่เกือบยี่สิบปี หรือว่ายี่สิบปี เกือบเกือบ ไม่ใช่ไม่ถึงยี่สิบปีหรอก สิบกว่าปี เพราะว่าต่างลูกสาวเขาอนุบาลมากะ มีก้านกล้วยมีอะไรก็พาไปดูอยู่ แต่ว่าหลังจากนั้นก็ห่างไกลจากโรงภาพยนตร์เลย มื้ออื่นนี่สิเป็นมื้อที่พอใช้กับแม่บัวได้เข้าไปดู ชมภาพยนตร์คายอ้อในโรงภาพยนตร์ ครั้งแรกในรอบเกือบยี่สิบปีนะคะ แล้วก็ สิได้ไปเบิง หนังที่เฮารอมาโดน รอมาเป็นปีแล้วพี่น้องติดตามมาเป็นปีคายอ้อคายอ้อนี่ เป็นปีแล้วพี่น้อง ที่เฮาเว้ากันเรื่องหนังเรื่องภาพยนตร์เรื่องนี้เนาะพี่น้องคะ แต่ว่ากะ ผู้ผู้ที่ไปเบิ่ง teaser หรือบ่ว่าจะเป็น teaser ออกมา หรือว่าบ่เป็นบ่ว่าสิแม่น ผู้ที่เพิ่นไปเบิ่ง ภาพยนตร์ไป test ไปหยังแล้วกะ ไปในทิศทางเดียวกันคือว่า คุ้มสม คุ้ม แล้วก็เมื่อวานนี้พ่อโจเว้าอีหยังเนาะพ่อโจบอกว่าขอ ขออีกอย่างหนึ่งว่าซั่น ขอให้พ่อกับลูกได้ไปเดินในพรมแดงที่เมืองคานว่าซั่น เฮากะมาสานฝันอีหลาเนาะพี่น้องคะสานฝันให้ภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นมรดกอีสานเป็นเป็นมรดกของวงภาพยนตร์เฮาสิมาซอยกันดัน ดันขึ้นว่าให้ ดันให้ปังให้ดัง เนาะพี่น้องซอยกันเบิงซอยกันชมซอยกันโฆษณาค่ะพี่น้องคะช่วยกัน เป็น รีวิว ดีจังดีบ่ดีจังไรกะออกมาเบิงมาเว้าสู่กันฟังแม่บัวกะ สิได้มาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังอยู่ เพราะว่ามื้ออื่นแม่บัวก็จะได้เข้าไปดูรอบสองทุ่มนะคะโรงโรงหนึ่ง โรงที่หนึ่ง โรงที่เพิ่นจองจองโรงแรก นะคะ ผู้ใดไปกะไปพบไปพ้อกันได้กะไปทักไปท้ายกันได้เนาะพี่น้องคะสำหรับ อีหลาเดินทางมื้อนี้แม่บัวว่าสิ ว่าสิไอ้เว้าสู่ฟังแต่ว่าลืมมัวแต่เว้าเรื่องหนังเนาะ อีหลาใส่ชุดสีฟ้ามื้อนี้ น่ารักมากค่ะ เป็นชุดที่ ถ้าจำไม่ถ้าฟังไม่ผิดเป็นชุดที่น้องโซเฟียกับแม่พวง เอามาเป็นของขวัญวันเกิดนะคะ เป็นชุดหนาฮักมาก เป็นชุดกระโปรง พอเพิ่นกะแซวคู่ใส่ชุดคู่คู่อีกแล้วว่าสั่นคู่อุ้งอิงคู่แบ่เนาะพี่น้องเนาะ ก็จะเดินทางเข้ากทมในคืนนี้นะคะ เจอ ก็น่าจะถึงดึกๆหรือว่าคอนสิแจ้ง ประมาณนี้เนาะเพิ่นก็สิได้พักผ่อนซะก่อนจังสิ ไปงานพ่อโจบอกว่างานเริ่มประมาณห้าโมงเย็นแต่ว่าก็สิมีดาราเซเลบไปเยอะอยู่นะคะ หลายผู้หลายคนหลายมากหนาหลายตาเนาะแม่บัวกะสิ ไปเบิงบรรยากาศไปชมบรรยากาศพี่น้อง สิบกว่าปีที่ไม่ได้เข้าภาพโรงภาพยนตร์เลย แล้วก็ไม่ไม่เคยได้ไป ไม่ค่อยได้ไปในห้างในไอใหญ่ ๆ อย่างนั้นเลยนานมากแล้วนะคะซุมื้อนี้ก็ อยากได้หยังกะ พอใช้ไปซื้อให้สั่งออนไลน์แน่จังสั่นจังซี่เฮาก็เลยบ่ค่อยขาดกันกับ การเดินห้างน้อยมาก นอกจากไปกินข้าวนานๆทีอะไรอย่างเงี้ยนะพี่น้องคะ เฮากะมื้ออื่นนี่ก็ถือโอกาสไปเจอไปพบไปพ้อกัน หวังว่าคือสิพ้ออีหลาน้อยอยู่เนาะค่ะเนาะ จะได้ไปเห็นลูกสาว เพราะว่าคาดกันหลายครั้งมาก จะไปทีไรก็งานยกเลิก บางทีก็ฝนตก บางทีก็ คือแบบว่าคาดเคลื่อนกันไปกันมานี่หลายเดือนแล้วที่บ่พ้ออีหลาเนาะ จังใดกะพรุ่งนี้เจอกันที่เดอะมอลล์บางกะปินะคะ ผู้ใดไปกะทักทายแม่บัวเห็นแม่บัวกะทักแม่บัวในเด้อค่ะเด้อจังใดกะ จอน คลิปนี้กะซัมนี่สะกอนมึกพ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะจังใดกะ ฝากช่องชัยเดอะบัว JO ทู Official ด้วยนะคะ ฝากช่องน้อยๆไว้ในเด้อค่ะเด้อจังใดกะ สวัสดีจ้า